จ้าเพื่อนๆสวัสดีนะคะ สวัสดีสุภูสุคนนะจ๊ะเนาะ ลองมาปลาหมองไม้เบิ่งแล้วนะคะเพื่อนๆปลาหมองนี้จะผสมผสานนี่เป็นต้นสนนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นต้นเหลาเนาะจ้ะเพื่อนๆอุ้ยนั่น ดอกอีหยังคะขาวๆมังหันเด้อเด้อจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันนะคะว่า ปลานี่จะมีเห็ดหยังเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าก่อนอื่นจะก่อนสิไปรับชมคลิปกะ ก่อนจะเก็บเห็ดกะ เรียนรู้ไปก่อนนะคะเพื่อนๆหาข้อมูล มือแม่นๆนะคะจังค่อยทันเฮ็ดเจ้าของบ่ฮู้ก็ไปต้องไปเก็บนะคะ ด้วยความห่วงรักเอ้ยด้วยความห่วงใยจากคนไกลบ้านด้วยจ้ะ บ่แม่นเฮ็ดกินหรอกจ้ะ ป่าแห้งนะคะ Nam คิดว่า Nam สิบ่มาย่างแล้วนะคะเพื่อนๆเพราะว่า มันแห้งๆนะคะ แต่ก็อดใจบ่ได้จ้ะ กลับมาบ้านเห็นเพื่อนๆเขาเจ้าเก็บลงคลิปกันเต็มเนาะจ้ะ เห็ดไหมจ้ะ ถ้าต้องเมคชัวร์นะคะเห็ด บางชนิดจังซี่เฮาบ่ฮู้เพื่อนๆก็บ่ต้องไปแตะต้องนะคะ ก่อนจะแตะต้องก็ใส่ใบไม้หรือใส่กิ่งไม้นะคะ หรือว่าสั่นใส่ถุงมือสัมผัสเฮาก็ถุงมือนะเฮาก็เอาถิ่มไว้ เพื่อนๆอันนี้ นี่จ้ะ อันนี้เป็นแฮกเซอร์นะคะเห็ดแม่มดนะคะเห็ดชนิดที่ทานได้นะคะ แต่เพิ่นเน่าและจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวแนมหาหมู่เพิ่นก่อนจ้ะ โดยส่วนตัวสาวเมืองศรีกะ สิเก็บแต่เห็ดที่เจ้าของกินนะคะเพื่อนๆเห็ดที่บ่ฮู้ Nam ก็จะบ่เอานะคะ ต้อง make sure นะคะ ชีวิตเราเนาะจ้ะเนาะพอมีข่าวทุกๆปีนะคะ อันนี้ Nam ว่าน่าจะเป็นเห็ดเกลือหรือเห็ด แพรพิษเนาะจ้ะ เห็ดชนิดนี้ Nam ก็เคยเห็นแต่หมู่เพิ่นเก็บกินนะคะ จ้ะแม่นอยู่จ้ะถ้าแพร่พิษนะคะ แบบกินได้ ขาเพิ่นจะเป็นสีชมพูแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆแต่ว่าดอกนี่มันเฒ่าแล้ว โดยส่วนตัวสาวเมืองศรีกะ ยังศึกษาอยู่นะคะ ยังบ่ทันเพราะว่ามันมีคู่แฝดแบบพิษร้ายแรงนะคะ Nam ก็ศึกษาอยู่จ้ะบ่ทันได้กล้าเก็บกินนะคะแล้วดอกนี้มันก็บ่งามแล้วจ้ะเนาะ คุณจ้ะเพื่อนๆ พอแต่อัน เฮ็ดไอ้นี่จ้ะ สไตล์พินดอกตะเปาะอยู่จ้ะ นี่ดอกหนึ่งนะคะ นำเก็บไปเลยได้จ้ะ นี่จ้ะ นี่ดอกหนึ่งนะคะหวายดอกนี้สวยค่ะ เก็บรวมกันนะคะ แล้วก็จะตัดขาเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ ให้เพิ่นได้หลายๆได้นางก็จะพาเพื่อนๆตัดขานะคะ ได้น้ำซองไปเรื่อยๆก่อนจ้ะ ถุงมือกับบริใส่นะคะ <laughs> พอเฮ็ดอะฝ่ากมาด้วยจ้าเพื่อนๆนี่ดอกหนึ่งจ้ะ ดอกนี้ น้ำบ่เอาดอกจ้ะ ปล่อยนะคะ ปล่อยไว้นี่แหละค่ะ ให้เป็นเสือต่อไปเนาะจ้ะเนาะ มาปอนี้มันๆจ้ะ เฮกเฮกเฮกเซอร์นะคะเพื่อนต่อนะคะ
มันมานะคะ
ยังอยู่ที่เดิมนะคะยางไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะโดนๆจังพอค่ะ ป่าแห้งหลายจ้ะเพื่อนๆ ป่านี่มันเป็นป่า ต้นเล้ากับต้น นั่น ต้นสนนะคะ ผสมกันนะคะ เห็ดชนิดนี้ดอกกะตาฮักตาฮักจ้ะเพื่อนๆ อันนี้น้ำกับบ่หูนะคะ แต่เห็นเพิ่นตาหักก็เลยถ่ายลงให้เพื่อนๆเบิ่งนะคะ อุ้ย นั่นเด็กค่ะตะกุอยู่ เจอแล้วค่ะ ตัวนี้โมแมนจ้ะ ได้แต่ดอกเดียวจ้ะเพื่อนๆ แล้วน้ำจะเก็บร่วมกันนะคะ นี่จ้ะต้นสน ที่ห้อยเขาเจ้าตัดนะคะ โอ้ ดอกใหญ่ขายาวแต่จ้ะเพื่อนๆเพื่อนจ้ะ เป็นเห็ดผึ่งแม่มดนะคะ แฮกเซอร์ นี่ค่ะ เดี๋ยวน้ำจะเอาร่วมๆกันนะคะ เพื่อนๆ แต่หลายๆแล้วน้ำก็จังสิตัดขานะคะ ต่อนะคะ ต่อด้วยจากเพื่อนๆย่างแบบด้นๆนะคะบางเทื่อน้ำก็แนมเพราะว่า เห็ดนี้มันบ่ได้ดอกสีขาวนะคะ เบิ่งด้วยจ้ะมึงเนี่ย บ่แม่นจ้ะ พี่จ้ะอีกดอกหนึ่งนะคะ ถ้าดอกใหญ่ๆอีหลีน้ำจังสิแนมเห็นจ้ะเพื่อนๆนี่ สองดอกจ้ะ นี่ค่ะ แล้วน้ำจะไปร่วมกันกับโตพอวังหนึ่งหันนะคะ น้ำก็แนมเบิ่งนะคะ ว่าสิพอถ้าเฮ็ดสไตล์พิมพ์นะมันแนมง่ายอยู่จ้ะ เฮ็ดนี่มันอัน แนมยากจ้ะนี่ค่ะ เพื่อนๆ เดี๋ยวให้ไล่หลายๆดอกด้วยจ้ะเด้อจังสิเอามาตัดร่วมกันนะคะ จ้ะเพื่อนๆ Nam แนมย่างกายไปนะคะ เพื่อนๆ หนึ่งหันนะ ดอกเพื่อนเบิ่งที่ละค่ะกับใบใหม่นะคะ โปรดสังเกตนี่ดอกหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ พูดอีกดอกหนึ่งจ้ะ มาท่านเฮ็ดอันนี้อยู่จ้ะ บ่บานปานใด ดีแต่ Nam อันตัดสินใจออกมาเลาะนะคะ เพราะว่าเห็นเพื่อนๆเพิ่นเก็บเนาะจ้ะ นี่ค่ะ เบิ่งนะคะ อันนี้เป็นดอกต้นสนนะคะ มันหล่นลงมาเนาะจ้ะ นี่ค่ะ ขนาดมาอีกจักอาทิตย์หนึ่งนี่ พอดีบานนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ดอกจุกุอยู่จ้ะบัดนี้ เดี๋ยว Nam จะอันกดพักไว้แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยว Nam จะเอามาร่วมกันตัดขาค่ะ เห็ดป่านี่นะคะ เป็นอีกป่าหนึ่งเนาะจ้ะ จะได้เอาเสื้อเพิ่นถิ่มนี่หนีนะคะ ได้บ่หลายแต่กะตัดขานี่หนีละจ้ะ จ้ะเพื่อนๆ นี่คือเก่านะคะ มีดหาเห็ด Nam บ่เอามาจ้ะ มันบ่เข้า เขาไม่ค่อยคม มันบ่ค่อยคมจ้ะ เอามีดเฮ็ดกับข้าวนี่ละจ้ะ นี่ค่ะ ดอกเพิ่นตุ๊ปุอยู่จ้ะ เห็ดชนิดนี้ Nam ว่าอร่อยอยู่นะคะเพื่อนๆ แล้วแต่ผู้มักนะคะ บางคนก็มักสไตล์พิน บางคนก็แต่ Nam นะ เห็ดแฮกเซอร์นี่ Nam ก็มักซ้ำๆกันกับสไตล์พินจ้ะ มาย่างป่าอันย่างหาสไตล์พิน ยังบ่ทันพ้อสไตล์พินเลยจ้ะ พ้อแต่เห็ดแม่มด อู้ นี่แหละค่ะ ถ้าตัดขาถิ่มเขาก็ได้เอาเชื้อเพิ่นถิ่มในนี้นะคะเพื่อนๆ ส่วนบางคนอันบางเทื่อ Nam มันเก็บได้หลาย บางเทื่อ Nam ก็ไปตัดอยู่บ้านอยู่จ้ะ ตัดแล้วก็เอาอัน เอาทิ้งใส่น้ำข้นๆ แล้วก็เอามาเทในสวนนะคะ แต่มันก็ใช้เวลาหลายปีเนาะจ้ะเนาะ สภาพป่านะคะเพื่อนๆ แห้งแห้งจ้ะ แต่สาวเมืองศรีกับมะยางนะคะ อุ้ย นี่หยังจ้ะ ดอกขาวๆ แม่นบ่เนาะ แม่เมืองคือเห็ดแพร่พิษนะคะ แต่เห็ดชนิดนี้น้ำก็ยังศึกษาอยู่นะคะ น้ำบ่ทันเก็บจ้ะ น้ำบ่ฮู้จะต้องเมคชัวร์นะคะเพื่อนๆ เก็บเฉพาะเห็ดที่เจ้าของเคยกินนะคะ ศึกษาไปเรื่อยๆค่ะ บ่ต้องรีบร้อนนะคะ หม่องนี้เป็นหญ้ามอดนะคะเพื่อนๆ หญ้า เป็นตามีเห็ดนะคะ นั่นเด้จ้าเพื่อนๆ นี่ นี่จ้ะ เฒ่าแล้วจ้ะ ดอกนี้เฒ่าแล้วจ้ะ ดอกบ่สวยนะคะ ปล่อยเพิ่นไว้จ้ะ ให้เป็นเชื้อต่อไปนะคะ พุ้นจ้ะดอกหนึ่ง เห็นบ่ น้ำว่าอยู่ นี่ค่ะ เจอแต่เห็ดแฮกเซอร์จ้ะเพื่อนๆ เห็ดแม่มดนะคะ เบิ่งไปเรื่อยๆนะคะ แล้วน้ำจะเก็บร่วมกันได้หลายๆ น้ำจั่งจะตัดคือเก่าเด้อจ้ะ โชคดีนะคะ ถามมา มาพ้อเห็ด เพิ่นกำลังออกเจาะเดาะนะคะ มาแล้วจ้าเห็ด มาเด้อจ้า เอฟซี มาเก็บเห็ดนำกันจ้ะ หนึ่งดอก สองดอก สามดอกนะคะ จุกุอยู่กะ สี่ดอกจ้ะ อันนี้เป็นหนามบ่เนาะ เดี๋ยวเด้อจ้า น้ำคือใหม่ก่อน ถุงมือกับอันนี้น้ำเอาไว้ใน น้ำร่องมะยางเมืองนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ป่าหม่องนี้จะเป็นป่าต้นสนกับต้นเหลาผสมกันนะคะ อันนี้ก็คือเม็ดของต้นสนเนาะจ้ะ หล่นลงมานะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ น้ำจะเก็บร่วมกันเด้อจ้ะ ได้หลายๆ น้ำจั่งจะพาเพื่อนๆไปตัดนะคะ มีดกับอันถุงก็อยู่ในรถจักรยานนะคะเพื่อนๆ นี่จ้ะ สี่ดอกนะคะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนจ้ะว่าจะพ้ออีกบ่นะคะ ถ้าพ้ออีกเดี๋ยวน้ำก็จะเก็บร่วมกัน จะย่างไปเอามีดแล้วก็มาตัดเนาะจ้ะเนาะ อ้อๆ ขอบคุณนะคะ มาเด้อจ้ะเพื่อนๆ มาเก็บเห็ดนำกัน มาแล้วจ้า หนูมาแล้ว มาเด้อจ้า <laughs> มาเก็บเห็ดนำกันจ้ะ น้ำคือหมานแต่เห็ดอันแฮกเซอร์แท้จ้ะ นี่จ้ะ เบิ่งเนี่ยค่ะ ดอกหนึ่งนะคะ อันนี้ดอกนี่เพิ่นเป็นแมงล่ะค่ะ น้ำบ่เอานะคะ น้ำจะปล่อยไว้เนาะจ้ะเนาะ สายตากับกวดแนมหาเห็ดคือเก่านะ นี่เบิ่งแน่จ้าเพื่อนๆ มาเด้อจ้า มาแล้วจ้าเห็ด ว่าจะสิบ่ได้เก็บเห็ดแล้วนะคะ พูนพูนพูนดอกหนึ่งจ้า นี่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  เพื่อนๆ นี่จ้ะ นี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ ว้าย ถุงมือกับอัน ถุงอยู่ในจักรยานนะคะ ย่างจอดจักรยานแล้วก็ย่างมาเบิ่งค่ะ เห็นแห้งๆนะคะ ป้าดอกนี้เพื่อนๆจ้ะ ขออนุญาตเด้อจ้ะเพื่อนๆ น้ำลืมถ่ายรูปจ้ะ เพื่อนย่างโดนๆจังพ้อเนาะจ้ะเนาะ เมื่อกี้น้ำลืมถ่ายรูปนะคะ งัดต่อจ้ะ ปื้ย สมาดอกบานเพอเวอร์เถอะละจ้า ขอบคุณนะคะ แข็งแข็งนะคะเพื่อนๆ ต้มแกงนี่ว้าย น้ำจะเก็บร่วมกันนะคะ เดี๋ยวได้หลายๆดอกจังจะพาตัดคือเก่านะคะ มีดกับอันนี้ก็อยู่ในอันนี้เพิ่นค่ะ นี่จ้ะ เลี้ยงลอยซอยทาอยู่นี่ละจ้ะเพื่อนๆ จ้ะเพื่อนๆ มาจ้ะตัดขานำกันจ้ะ ย่างเลาะจนมาเมื่อยนะคะ พ้อซ้ำที่เห็นนะคะเพื่อนๆ วันนี้น้ำก็จะขีบโทรศัพท์เนาะจ้ะ พาเพื่อนๆตัดเห็ดสิได้เอาเสื้อเพิ่นทิ้งในนี่นะคะ แห้งๆจ้ะ ป่า แต่ก็ยังดีนะคะ น้ำมามื้อนี้น้ำก็ยังได้เห็ดไอ้เฮกเซอร์อยู่เนาะจ้ะ ยุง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  อย่ามากัดฉันเด้อ ฉันคัน นี่ค่ะเพื่อนๆ ถ้าบ่ชัดบ่คมก็ขอโทษด้วยจ้ะ บอกเมนูมานะคะเพื่อนๆ นำเสนอนะคะ เมนูเนาะจ้ะเนาะ เห็ดออกใหม่ๆ มีดที่มีป้องกันน้ำบ่ได้เอามาจ้ะเพื่อนๆ มันอันดึงออกยากจ้ะ มันเป็นแบบมีดพกแล้วก็มันน้อยๆ บ่ค่อยคมคือมีดตัวนี้จ้ะ น้ำก็เลยบ่เอามานะคะ ตรงไหนมันอันนี้เราก็ตัดออกเลยจ้ะ เลือกเอาตัวงามๆ เห็ดชนิดนี้ต้มก่อนนะคะเพื่อนๆ ต้มก่อน 10 นาทีเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็น็อกน้ำเย็นนะคะ แล้วค่อยเอามาปรุงเอาเป็นอาหารนะคะ อร่อยกุดกุด กรุบกรับกรุบกรับเลยล่ะจ้ะ สั้นละค่ะเพื่อนๆ คลิปหาเห็ด หาส่องเห็ดสไตล์พินเนาะค่ะเนาะ ตามล่าสไตล์พิน แต่ว่า กะบ่พ้อนะคะ ได้เห็ดผึ้งแม่มดเนาะจ้ะเนาะ กะบ่เป็นหยังนะคะ ถือโอกาสว่าย่างป่าส่องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ Nam จะขอจบคลิปไว้แค่นี้เด้อจ้ะเด้อ ถ้าเพื่อนๆ มักกะฝากกดไลค์กดแชร์ ซอยเป็นแฮงใจให้คนไกลบ้านดนๆ เด้อจ้ะเด้อ ฝากคลิป เอ้ย ฝากช่องน้อยๆ นะจ้ะเพื่อนๆ ดูแลกันให้ดีนะคะ ดูแลซึ่งกันและกันเนาะจ้ะเนาะ